สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เช้านี้ก็พามาให้อาหารเจ้าอู๊ดอู๊ดหมูป่า เพศผู้สองตัวนะครับ นี่ เจ้าอู๊ดอู๊ดทุกคน ต้นเดือนเมษายนนี้ก็จะครบ 2 เดือนเต็มนะครับ สำหรับเจ้าอู๊ดอู๊ดหมูป่าพันธุ์แท้ภูพานนะครับ นี่เขาจะชอบกินแบบพวกผลไม้มากทุกคนนะ พวกนี้โดยเฉพาะมะละกอสุก เขาจะชอบตามวิสัยของสัตว์ป่า ก็คือหมูป่านะ พวกรากไม้ นี่รากมะขามก็จะขุดเจาะกินรากไม้นะ เขาชอบมากทุกคน แล้วก็อาหารเสริมก็จะเป็นพวกผลไม้ นี่มะละกอสุกนะครับ เขาชอบมากเลยมะละกอสุก นี่ดูดเสียงดูดกินน้ำ จุ๊บจุ๊บจับจับ ดูนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เมื่อกี้ให้ไปแป๊บเดียวหนึ่งลูก ไม่เหลือ เขาจะชอบกินมากนะครับมะละกอสุก เจ้าอู๊ดก็โตขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ต้นเดือนเมษาก็จะครบ 2 เดือนเต็มสำหรับเจ้าหมูป่าของเราเพศผู้นะครับ เดี๋ยวต้องหาตัวเมียมาให้เขาทับซะแล้วนะครับทุกคน เราได้มาก็เป็นเพศผู้สองตัวเป็นพี่น้องกันเลยนะครับ ได้มาตอนยังเล็กๆ อยู่นะครับ สะดือยังติดอยู่นะ สะดือยังไม่หลุดเลยนะครับ ตอนที่นำมาเลี้ยงนะครับ นี่ตอนนี้ก็จะเข้าเดือนที่ 2 แล้ว ตัวโตอ้วนตุ๊ปุ๊ ลายเขาก็จะเริ่มหายไปเรื่อยนะครับ ลายแตงไทยแบบนั้นนะครับ นี่เขาก็จะเริ่มหายไปแล้ว เขาจะเป็นสีแบบน้ำตาลอ่อนๆ ออกดำๆ อย่างนี้นะครับ สีแบบนี้มันจะหายไปนะ ลายแตงไทยมันจะหายไป เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ นี่เช้านี้ก็พามาดูเจ้าหมูป่ามากินอาหารนะ ผลไม้นี่จะชอบมาก ผลไม้สุกนะครับทุกคน กินได้หมดนะครับ ผลไม้สุกเขาจะชอบมาก ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวกับหัวอาหาร กับรำ ก็มีข้าวเปลือกเล็กน้อยนะครับ ผสมให้เขานะ เป็นอาหารหลัก อันนี้เป็นอาหารหลัก ตรงนั้นก็จะเป็นหญ้านะครับ หญ้าเนเปียเขาก็ชอบนะครับ โดยเฉพาะโคนต้นหญ้านะครับ เขาจะชอบกัดมาก เขาจะชอบกินมากนะครับ โคนต้นหญ้าเนเปียนะครับ ยิ่งโคนใหญ่ๆนะ เขากัดกรุบกรับกรุบกรับนี่เหมือนอร่อยมาก นี่นะครับ เจ้าอู๊ดอู๊ด หมูป่าเพศผู้สองตัวนี่ จับท้องเขาบ่อยๆนะครับ เขาจะได้เชื่องมือเรา เขาจะได้ไม่ดุไม่กัดเรานะครับ ไม่กัดเจ้าของนะครับทุกคน นี่แป๊บเดียวนะครับ กินมะละกอสุก เขาจะชอบกินมากทุกคน นี่เม็ดเขาก็ยังไม่กินนะครับ เขาจะเลือกกินเหมือนกัน เม็ดไม่กินนะครับ กล้วยสุกก็ชอบทุกคน กล้วยสุก นี่ กล้วยสุกมาให้ลองกินลูกหนึ่งก็กินอร่อยเหมือนกันนะครับ นี่อ้วนตุ๊บตับแล้วทุกคน นี่ เจ้าอู๊ดอู๊ด เจ้าอู๊ดอู๊ด แต่ก่อนนี่จับหลังไม่ได้เลย จะวิ่งนะครับ เดี๋ยวนี้จับได้หมดนะครับ โดยเฉพาะตรงท้อง ตกใจนะครับ ตกใจไก่ ร้องอีก นี่ เวลาตกใจเขาจะไปนอนหมอบอย่างนี้ทุกคน นี่ นี่จะหมอบนิ่งเลยนะครับ ถ้าเขาตกใจ นี่ นอนนิ่ง นอนนิ่ง เป็นการแบบสัญชาตญาณนะครับ การแบบหลบซ่อน การพรางตัวนะครับ ถ้าเขาตกใจหรือว่ารู้ว่ามีศัตรูนะครับ เขาก็จะหมอบนิ่งอย่างนี้นะครับทุกคน นี่ นี่ยังตกใจอยู่ ยังตกใจอยู่ หมอบนิ่ง หมอบนิ่ง ตกใจไก่นะครับ เมื่อกี้ไก่ เริ่มขยับแล้วทุกคน นี่ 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 เขาได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย เขาจะ สัญชาตญาณเขาจะหลบซ่อนไว้ก่อนทุกคน นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ คลิปนี้ก็พาเพื่อนมาดูเจ้าอู๊ดนะ เริ่มโตวันโตคืนแล้วนะครับ นี่ครับ ชอบโดดออก โดดออก นี่ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับผม กับเจ้าอู๊ด หมูป่าเพศผู้ ภูพานร้อยทุกคน เลือดร้อยเลยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ นี่นี่นี่ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยสำหรับเจ้าหมูป่าสองตัวนี้ เจ้าอูดอูด นี่ชอบกินผลไม้มาก ผลไม้